สวัสดีนะครับ ก็ มีหลาย ๆ ท่านเนาะ ที่ทำงานตัวเนี้ยตัวปลั๊กอินตัว V6 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น V6 หรือ V5.1 นะครับ แล้ว รู้สึกว่ามันช้าบางท่านนะบอกว่าเฮ้ยมันช้ามันทำงานช้านะครับ ซึ่งผมต้องแจ้งอย่างนี้นะครับ บางท่านหลาย ๆ ท่านนะครับ ชอบทำงานในหน้าเพจเก่าๆนะครับ ซึ่งหน้าเก่าที่ออกแบบไปเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขนะครับ ถ้าอยากทำงานหน้าเก่าจริงๆ ไม่ยอมสร้างหน้ากระดาษใหม่นะครับ อยากทำงานหน้าเก่าจริงๆ เวลาเราทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็น contour หรือเป็นอะไรก็ต่างๆ เนี่ย มันจะช้านะครับ ซึ่งผมต้องบอกงี้ว่า อันนี้ผมยกจำลองมาให้ดูว่า เนี่ย อันเนี้ยมันเยอะขนาดนี้เนี่ย เราทำงานได้ไหมนะครับ ซึ่งมันทำงานได้แต่วิธีการทำเนี่ยมันจะต้องอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อนว่าเนี่ยหนึ่ง layer ของมันเนี่ยมันมีอะไรเต็มไปหมดเลย มันนับเป็นชิ้นนะครับเนี่ยไอ้พวกลายพวกนี้เนี่ย มันนับเป็นชิ้นนะ มันไม่ได้นับเป็น แบบว่ารวมกันแล้วนับหนึ่งนะ อันนี้มันนับเป็นชิ้นเดี่ยวเลย ซึ่ง มันเยอะมากลำพังตัวโค้ดที่มันอยู่ในตัวปลั๊กอินมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันมันเยอะนะครับ แล้วทีนี้พอมาดูใน layer ที่ อยู่ในแผ่นงานเนี่ย โอ้โห เต็มไปหมดเลย ไม่รู้เป็นอะไรเป็นอะไรเลย ในหนึ่ง layer นะครับ ดังนั้นผมถึงสร้างตัวคำว่าสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา ถ้าจะทำงานในหน้าเก่านะครับ ก็ให้สร้าง layer ใหม่นะครับ แล้วทำงานเนาะทีนี้เรามาดูนะครับ ตรงนี้น่ะผมมั่นใจถ้าผมกด contour ออกไปเนี่ยผมช้าแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราทำการ สร้าง layer นะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็กดสร้าง layer นะครับ มันจะเพิ่ม layer ขึ้นมาเห็นไหมคำว่า new layer มันจะแยกออกมาจาก layer นี้ แล้วทีนี้เวลาเราทำงานนะครับ เดี๋ยวเราดูนะ เราลดเข้านะครับ ผมจะลองลดเข้า เห็นไหมครับ มันจะไม่ช้าเลย มันจะไม่ช้าเลย ไม่ว่าเราจะทำงานยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราต้องเข้าใจตัวโปรแกรมมันก่อนนะครับ ตัวโปรแกรมของตัว Caridraw ว่าหลักการทำงานของมันเนี่ย มันทำงานยังไงหนึ่งหน้ากระดาษมันมี1 layer นะครับ1เพจเนี่ย มันสามารถสร้างได้หลาย layer นะครับ layer แยกออกมาจาก1หน้ากระดาษนะครับ ก็เปรียบเสมือนสมุดหนึ่งเล่มอ่ะ เราสามารถเปิดได้หลายแผ่นหลายหน้านะครับ แต่มันก็ยังอยู่ในหน้าเดียวของมันนะครับ แต่มันจะแยกหน้าของมัน หน้าเนี้ย ที่มันมีเยอะแยะเนี่ย มันคือหน้าที่1นะครับ ส่วนเรากดคำว่าสร้างไปเนี่ย มันคือหน้าที่2นะ เนี่ยไม่ว่าเราทำงานอะไรก็แล้วแต่ เนี่ย มันก็จะไวขึ้น เพราะว่าอะไรคำว่า new layer ตรงด้านมุมตรงเมาส์ผมเนี่ย มันมีแค่3 object นะครับ ซึ่งมันต่างกันกับของเก่าที่มันมีโอ้โห1 layer มัน เพียบเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเยอะไปหมดเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมมันเยอะไปหมดเลยนะครับ การทำงานมันเลยหนักนะครับ ต่อให้ เราเครื่องแรงแค่ไหนมันก็หนักนะ เราต้องเข้าใจตัวของมันนะครับ นี่คือวิธีการแก้ไขนะครับ ถ้าจะทำงาน บน บนเขาเรียกว่าอะไรบนหน้าเก่าจริงๆแบบเนี้ยที่งานมันเยอะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถ้าอยากทำงานบนหน้าเก่าจริงๆนะฮะอันนี้ผม ในฐานะคนที่แบบเขียนตัวทำตัว V6 นี้ขึ้นมานะครับผมก็เลย มาอธิบายให้ฟังนะครับว่า จะทำงานยังไงให้มันเร็วขึ้นแล้วก็ไม่ให้มันเกิดปัญหานะครับ ภายหลังนะครับก็อธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าการทำงานมันเป็นแบบนี้นะครับให้ทุกคนเห็นภาพนะครับทีนี้เรามาลอง auto ดูนะครับ สักหนึ่งเส้นนะครับเรามาลอง auto สักหนึ่งเส้นนะ ผมจะขอ เอาชิ้นนี้ออกไปนี่ก่อนครับ เอาชิ้นนี้ออกไปนี่ก่อน ไม่เป็นไรพับไปมั่วไปก่อนนะผมจะ auto ให้ดูสักหนึ่งเส้นนะครับ ถ้าผม auto ในหน้า layer เนี้ยเรียบร้อยค้างแน่นอนเครื่องนะครับทีนี้ ถ้าผมจะทำนะผมจะเปลี่ยนสีเสร็จปุ๊บผมจะกดสร้าง layer ปั๊บ เห็นไหมครับมันขึ้นคำว่า new layer ขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วแยกกันกับไอตัวสี่เหลี่ยมนี้แล้วนะ ทีนี้เวลาเราทำงานเนี่ยต่อให้เราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเวลาโค้ดมัน run เดี๋ยวดูเฉพาะโค้ดที่ของผมมัน run นะครับทำงาน auto นะขยายออกไป 0.5 ขยายออกไปครับ เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะ ให้สังเกตดูฝั่งนี้นะครับ ปิดนี้ไปก่อน ให้สังเกตดูเวลามัน run ลำพังตัวโค้ดมันเนี่ยมันก็ run เยอะแล้วนะครับ แล้วจะต้องมา เขาเรียกว่าอะไรจะต้องมาอยู่ในกับ layer ที่งานเก่าพวกเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมครับมันก็เยอะเหมือนกันนะมันต้องเรียกหูบัวมารวมมันต้องมาทำอะไรอีกมันต้องเปิดพิมพ์ตัวหนังสือให้เรามันต้องทำนู่นทำนี่นี่คือวิธีการแก้ไขที่ถูกต้องนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันต้องขอโทษด้วยที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้แนะนำนะไม่ได้บอกไปว่ามันจะต้องแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ผมไม่ได้โทษว่า พี่ใช้ไม่เป็นแล้วมาโทษปลั๊กอินผมไม่ใช่ผมไม่ได้โทษแบบนั้นแต่ผมแค่ มาอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็ผมโทษตัวเองที่ว่าไม่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ไม่ได้โทษผู้ใช้นะเพียงแต่ว่าเรามาคุยกันมาปรับความเข้าใจกันนะครับว่าการทำงานของมันเป็นแบบนี้นะถ้าเรายังอยากทำงานหน้าเดิมเราจะต้องทำแบบนี้นะครับ โอเคเนาะก็เข้าใจตรงกันนะครับก็ถ้ายังอยากทำหน้าเดิมนะครับก็ให้สร้าง layer ใหม่ขึ้นไปนะครับคลิก Object ที่เราจะทำงานนะครับกดคำว่าสร้าง layer นะครับแล้วก็ทำงาน มันก็จะไม่ช้านะครับโปรแกรมเราก็จะไวขึ้นนะครับหวังว่าทุกคนจะไม่เจอปัญหานี้นะครับถ้าใครติดปัญหาอะไรสามารถ add ไลน์ที่หน้าจอได้เลยมีแอดนำหน้านะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมจะรีบตอบให้เร็วที่สุดเนาะวันนี้ก็มีอธิบายเท่านี้เรื่องของการแก้ไขว่าใช้ปลั๊กอินช้าจะแก้ไขยังไงดีนะครับก็อธิบายเรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับสวัสดีครับ